สี่เองสี่เอง นิดนึง
พี่เอ็มมาเลย เปี้ย พี่เอ็มมาแล้ว
แม็กมาแล้ว
พี่บอลได้ยินเปล่า
ถ้าสี่วิ่งนี่ผ่านสองคนไม่ใช่เหรอพี่บอล
อยู่ห้องไหนกันน่ะ บอล
โอ้ยทางนี้โอ้โหแม่งแกมีพี่บอล หลัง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  ทำไมไม่แก้ตอนแรกอะ
โอ้โห โอ้แหวกกลางเลยอะ
แล้วอยู่อยู่อยู่ด้วยกันต่อไปกว่า
ครับ เออ หนักเทพแล้ว
โอ้หลังมาอีก
ยิงไปหาพ่อ โอ้ โอ้ เล่นอะไรสไนน่ะ มันเล่นซองเนี่ยมีซองอ่ะ
โอ้โหยี่สองตัว หลังบ้าพี่บอล เฮ้ยเฮ้ยขาขา
โอ้
เห็นขา
ไอ
โอ้โห
โอ้ข้างหลัง
มันเป็นแผนไง
เมื่อเมื่อต้องนั่งยิงไอ้เหี้ยเนี่ย
เพี่ พี่จำรหัสนี้ได้ไหม
กำแพงต้องนั่งยิง
ไม่มีตังค์ เปลี่ยนชื่อใหม่ ตัวแสบเป้
จบเลยเฮ้ย
ห้าศูนย์
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ